ผ้าสบายสามารถเอามาห่มหัวได้ก่อนนะครับ ถ้าร้อนช่วงนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ข้อห้ามครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับจะทราบข่าวว่า ทุกคนสู้แดดนะครับ ตอนนี้เราจะพิเป็นแดดครับ เราคิดว่าเป็นใต้แสงจันทร์ไปด้วยกันนะครับ เรามาร่วมกันทำบุญนะครับ ทีมที่อยู่ใกล้ๆกับต้นคริสต์มาสยกต้นคริสต์มาสออกก็ได้นะครับ แล้วก็ ทีมจะได้ดูช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่มาใหม่นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ตำบลตัวเอง แต่แถวมันไม่เท่ากันก็สามารถเข้าได้เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ เพราะว่าภาพที่จะปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่ทั่วประเทศไทยทั่วสหัสขันธ์อย่างเดียวนะครับ ทั่วโลกนะฮะ นะครับ ออกมาจะได้สวยงามนะครับ ซึ่งในการที่ชาวนางรำอำเภอสหัสขันธ์ ได้มาร่วมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชาวอำเภอส ครับสำหรับท่านหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมต้อนรับนะครับ ท่านประธานในพิธี มีดังต่อไปนี้ครับ
สหัสขันธ์ตำนานหนึ่งเมืองกสิน เคยน้ำตาริน ใจถิ่นฐานทุกสวม พลังน้ำเก่า บัดนี้สายเหงา สุขวม มาสิมาร่วมเที่ยวยาสหัสขันธ์ บ้านเฮา สืบส่องพงศาวดารพระประชาชนบ้านนั่งเมือง จากกสินดินงามประเทืองขึ้นเหนือมายังที่ริมฝั่งปาวเส้นทาง คำเส้นประชาพันทัวย้ายภูมิลำเนา สร้างบ้านแปลงเมืองรุ่งเรืองสกาวชมสาวผู้ไทยสดใสสกาวพันลำน้ำเก่าลือล่วงการผ่านมา มาสี เชิญมา ให้น้องมาเที่ยวยามสหัสขันธ์บ้านเฮา ที่12นั้นยังคงที่ของ14ยังอยู่คือก่อนพระเวทฟังเวสสันดรตอนสอนแห่กันร้อนกลองยาวลงทานเขาต้มขนมขอบคุณตำส้มแจกล้นไม่เปล่าสรพันประชันเสียงสาวสรพันดังต้องมายาวยาวไม่ออกสาวยังไม่ลืมโทษที มาสี เชิญมา ให้น้องมาเที่ยวยามสหัสขันธ์บ้านเฮา เพลิดเพลินด้วยลำของกาบ้านคำคาสืบสานนานเนา โยกเอวขยับสืบเท้าแข่งคู่สองเฮาสะบัดไหลซ้ายขวาถ้าทอไม่แพ้ใครอื่นไล่สดสวยชื่นผ้าไหมแพรวามาเลือกมาชมงามสมราคา จะไม่ผิดหวังของดีเลือกหาผ้าไหมแพรวาผ้าผู้ควรครอง มาสี เชิญมา ให้น้องมาเที่ยวยามสหัสขันธ์บ้านเฮา มายามวัดสับตะวันพระพ่อบ้านด่านนั้นเป็นต้นเขา ปืนผาชมไดโนเสาร์พิพิธภัณฑ์น้ำสิรินธรพระเจ็ดกษัตริย์วัดเวฬุวัน อภิวันขอ พร พันคลายทุกใจไทยทอนกราบเจดีย์ภูเก้าพระนอนสุดแสนอ่อนโซนคลาวิน นันทา มาสี เชิญมา ให้น้องมาเที่ยวยามสหัสขันธ์บ้านเฮา สหัสขันธ์นั้นคือเมืองพระมีธรรมะดังร่มเงาโพ พระพรหมภูมิปาโลตักบาตรเทโวบันไดสวรรค์ งานบุญยิ่งใหญ่ผู้สีใจกลางเมืองประการล่องแพลำปาวเที่ยวชมสะพานปลาส้มห่อทองของฝากสุนทานทะเลอีสานสุขสันต์นา ชม มาสี เชิญมา ให้น้องมาเที่ยวยามสหัสขันธ์บ้าานเฮา 5 ปี ผ่านมา ให้น้องมาเที่ยวยามสหัสขันธ์บ้านเฮา มาพบสาวผู้ไทยหน้าใสผ่องโนนแหลมทองเมืองผาแต่ว่าไม่ขอพรพ่อเจ็ดกษัตริย์เป็นห้องใจตำบลไทยคมยนคนดี งามมะเขือวังคำน้ำรอดผุดหอยมนุษย์โบราณเป็นกำสีเทวโกโอโนนโนนบุรีอัญมณีท่องเที่ยวเที่ยวซอยกัน มาผู้สิงเพียงหูนาลาสวัยโนนน้ำเรียมหูทองเล็กเรียกจิตใจ รวมถึงไว้สหัสขันธ์นั้นพันดี มาพบสาวผู้ไทยหน้าใสผ่องโนนแหลมทองเมืองผาแต่ว่ามันขอพรพ่อเจ็ดกษัตริย์เป็นห้องใจตำบลไทยคมจนคนดี งามมะเขือวังคำน้ำรอดผุดหอยมนุษย์โบราณเป็นกำสีเทวโกโอโนนโนนบุรีอัญมณีท่องเที่ยวเที่ยวซอยกัน มาผู้สิงเพียงทันบันไดรู้พระปมภูมิปาโลโบสถ์สวรรค์โบสถ์เจดีย์พระนอนอัศจรรย์สหัสขันธ์ภูเขาแก่นสาวใจ โนนศิลาคงคาบ้านแก่เก่าเมืองภูเขาภูนาลาสวัย โดนน้ำเลี้ยงปู่ทองฤทธิ์ ฤทธิ์ใจ รวมถึงไว้สหัสขันธ์ สำคัญดี
บุญกุ้มข้าวใหญ่ของดีไทยสหัสขันธ์ ประจำปี 2568 ในวันนี้ครับ มาครั้งแรกก็ออนซอนหลายนะครับ ออนซอนท่านนายอำเภอนะครับ ชื่นชมที่บูรณาการทุกภาคส่วนจัดงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ สำเร็จอย่างงดงาม ออนซอนอีกอย่างหนึ่งก็คือออนซอนคนสหัสขันธ์นะครับ โดยเฉพาะนางรำนะครับ วันนี้สวยงามสง่างามนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ฟ้อนรำอย่างสวยงามมาก แสดงถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ ความยิ่งใหญ่ความภาคภูมิใจของชาวอำเภอสหัสขันธ์อย่างยิ่งนะครับ ผมว่าคนดีใจอีกคนหนึ่งน่าจะคนที่บ้านน่าจะดีใจด้วยนะครับนะ ที่เลือกคนเคียงข้างได้ถูกต้องแล้ว รวมทั้งคนดีใจอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นร้านเสริมสวยด้วยนะครับ ผมคิดว่านะ ก็คงจะออนซอนมากนะ ในตามที่ท่านนายอำเภอสหัสขันธ์ได้กล่าวเรียนทุกท่านแล้ว พันลำที่ถิ่นฐานเราที่อุดรธานี มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ 158 ปีครับ ผมก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนที่ 58 นะ แต่ไม่ได้บอกนัยยะอะไรนะ <laughs> นะครับ เผื่อมันตรงกันนะครับ มันพอดี ก็ตรง 58 กันพอดีนะครับ ก็ 158 ปี เพราะฉะนั้นแล้วเป็นความภาคภูมิใจ ผมอยากให้ทุกท่านภาคภูมิใจว่าบรรพบุรุษของเราตั้งแต่เจ้าเมืองคนแรก พรรคประชาชนบานนะครับ ได้ก่อตั้งสร้างเมืองกับผู้นำต่างๆ ก็สืบสานปณิธานของเจ้าเมืองคนแรกนะครับ ในการพัฒนาอำเภอสหัสขันธ์ของเรา ซึ่งมีความพร้อมอยู่แล้ว ทั้งด้านภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ทั้งด้านภูมิประเทศ ทั้งด้านบุคลากร ปูชนียบุคคลต่างๆ มีความพร้อมที่จะพัฒนา ก็ขอให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานเราในการสืบสานประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นี้อย่างยาวนานต่อไปนะครับ และก็ประการที่สองก็คือ วันนี้เป็นการส่งเสริมคุณค่าอย่างยิ่งของข้าวนะครับ ซึ่งเป็นธัญญาหารที่สำคัญของพวกเราชาวสหัสขันธ์และชาวกาฬสินธุ์ตลอดจนประเทศไทยนะครับ แสดงถึงความที่จะเทิดทูนไว้ซึ่งข้าวนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลที่เป็นธัญญาหาร และเป็นพลังเม็ดเล็กๆ ให้ทุกท่านได้คิดว่าข้าวเม็ดเล็กๆมารวมกัน กลายเป็นกองข้าวที่ยิ่งใหญ่ ก็คือสื่อถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวอำเภอสหัสขันธ์เรา สถาปนาอำเภอสหัสขันธ์ครบ 158 ปี และประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของดีไทยสหัสขันธ์ประจำปี 2568 ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ลั่นฆ้องชัยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานในครั้งนี้ ประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของดีไทยสหัสขันธ์ สหัสขันธ์ 158 ปี เรียนเชิญครับ เสียงปรบมือดังๆ ครับ ครับผม ก็เป็นสัญลักษณ์ได้ว่านะครับ ครับผม เป็นสัญลักษณ์ได้ว่าการเปิดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของดีไทยสหัสขันธ์ได้เริ่มอย่างเป็นทางการ กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านธวัช เข็มธนเพชรนะครับ ส่วนตำบลและก็เทศบาลต่างๆ ทั้ง 8 ตำบลนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีนิทรรศการจากโรงเรียนทุกโรงเรียนในพื้นที่ของอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ได้นำสิ่งดีๆ มานำเสนอนะครับ จาก
ตำบลนะครับ ประชาสัมพันธ์พร้อมกันแล้วกันนะครับเนาะ แต่ละตำบลเพิ่นก็สิมีซุ้มนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ถ่ายรูปได้เยี่ยมชมนะครับ แต่จุดนี้ก็คือนะครับ เป็นการลุ้นรางวัลนะครับ 20 บาทนะครับ 1 บาท 1 เบอร์นะครับ 20 บาทให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ร่วมลุ้นรางวัล
ไกลไปไกลมาก็มาแวะเด้อ ของดีเทศบาลตำบลภูสิงห์ครับผมไซส์ใหญ่ครับ
บ่แม่นแจก บ่แม่นแจก
อันนี้ไซส์ใหญ่ ของแท้เลยตัวนี้ ของใหญ่ มีแต่ของใหญ่ๆ ครับผม
ครับ ร่วมนะครับ ลุ้นรางวัลไปกับเรานะครับ ก็คือราชสีห์
ของดีตำบลภูสิงห์